สวัสดีครับผม เย้ผมสุวัฒน์ กีต้าร์นี่แหละตอนนี้ผมอยู่กับร้านเพื่อนผมสมบูรณ์ลายหมากนะครับผม
สวัสดีครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดอะไรตลาด ตลาดบขสใช่ไหม
ไม่เปิดถ่ายคนสงประมงไหม
อ่าตลาดเปิดท้ายขนส่งประมงใหม่ครับผม แนะนำเลยครับเนี่ยร้านกีตาร์เพื่อนผมที่ใครใครที่อยู่สงขลาอยากได้กีตาร์ดีๆนะครับผมเนี่ยกีตาร์วินเทจ วินเทจญี่ปุ่นแล้วก็ขายไม่แพงด้วยนะครับเนี่ย คือจริงๆอ่ะเขาเขาไม่ได้ขายกีตาร์เป็นหลักหรอกเขาซื้อมาเล่นซื้อมาสะสมแล้วก็แล้วก็ เบื่อก็ขายอารมณ์ประมาณนั้นแหละ ตัวนี้เป็น Morris ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผม แล้วตัวนี้เป็นรุ่นอ่า Special ด้วยนะครับเนี่ย ถือว่าดีเลยแล้วขายแค่ ห้าพันเก้าร้อย เองครับเนี่ยดูครับสภาพ เนี่ยดูสภาพครับเนี่ย ไม่แพงนะครับผมอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมรีวิวเสียงให้ฟัง มันมีเพลงในตลาดอาจจะ อ่าลำบากในการฟังนิดนึง เสียงกังวานดีเลยนะครับผมเนี่ย สนใจก็ ทักมาได้นะครับผมอยู่จังหวัดสงขลา ขอบคุณครับผม โย่